รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
โรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาพัฒนาการอุบลราชธานี พร้อมต้อนรับนักเรียนผู้มีใจรักในกีฬาฟุตบอล มาร่วมสานฝันสู่นักฟุตบอลอาชีพไปกับเรา กับตารางฝึกซ้อมที่เข้มข้นตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ใกล้ชิดผู้ฝึกสอนประหนึ่งครอบครัวเดียวกัน มีโอกาสเข้าร่วมแข่งขันในระดับต่างๆอย่างสม่ำเสมอ เพิ่มทักษะ เพิ่มวินัย เพิ่มประสบการณ์ ควบคู่ไปกับการเรียนในหลักสูตรปกติอย่างลงตัว ภายใต้ผู้นำการจัดการเรียนการสอนห้องเรียนส่งเสริมศักยภาพฟุตบอล คุณครูพรประสิทธิ์โสวรรณา ตำแหน่งครูวิทยาฐานะครูชำนาญการ จบการศึกษาระดับปริญญาตรี วิทยาศาสตร์บัณฑิต สาขาวิชาวิทยาศาสตร์การกีฬา สถาบันราชภัฏสุรินทร์ ระดับปริญญาโท ศึกษาศาสตร์มหาบัณฑิต มหาวิทยาลัยราชธานี จังหวัดอุบลราชธานี บรรจุเข้ารับราชการเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ กันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ปัจจุบันอายุราชการ เจ็ด ปี สิบ เดือน คุณครูพรประสิทธิ์โสวรรณาหรือครูตุ๋ย เป็นหัวหน้าและผู้ขับเคลื่อนการจัดการเรียนการสอนห้องเรียนฟุตบอล ของโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาพัฒนาการอุบลราชธานี ซึ่งเป็นโรงเรียนแห่งแรกและแห่งเดียวในสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาอุบลราชธานีอำนาจเจริญ ที่จัดการเรียนรู้ห้องเรียนฟุตบอลในรูปแบบโรงเรียนประจำ ทำให้ผู้เรียนได้พัฒนาทักษะทางด้านกีฬาฟุตบอลได้อย่างเต็มศักยภาพ
ฟุตบอลอาชีพในเมืองไทยอยู่ในช่วงที่พีคและบูม ทุกคนให้ความสนใจในกีฬานี้เป็นอย่างมาก โรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาพัฒนาการอุบลราชธานี จึงต้องการนำการเป็นนักกีฬาฟุตบอลอาชีพมาเป็นแรงบันดาลใจให้กับนักเรียนเพื่อสร้างอาชีพสร้างรายได้ให้กับตัวเองในอนาคต แต่การเอื้อมถึงโอกาสนี้จะยากสำหรับผู้ที่ขาดแคลน เพราะต้องเข้าอะคาเดมี่หรือค่ายฝึกซ้อม แต่ค่าใช้จ่ายก็ไม่สามารถเอื้อมถึงนะสำหรับทุกคนทำให้ความฝันของเยาวชนหยุดยั้งตั้งแต่ยังไม่เริ่ม ผมจึงเปิดโอกาสให้กับนักเรียนทุกคนที่สนใจในกีฬาฟุตบอล สามารถเข้าถึงได้ที่โรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาพัฒนาการอุบลราชธานี
การจัดการเรียนการสอนมุ่งเน้นให้นักเรียนได้แสดงออกถึงความสามารถด้านกีฬาฟุตบอล สร้างเด็กให้มีระเบียบวินัย สามารถทำงานเป็นทีม รักการออกกำลังกาย โดยเฉพาะฟุตบอลสามารถสร้างแรงบันดาลใจให้กับนักเรียน ได้รับประสบการณ์จริงจากผู้ฝึกสอนมืออาชีพ โดยการรับรองจากสมาคมฟุตบอลแห่งประเทศไทย ที่สำคัญนักเรียนยังได้เรียนในสิ่งที่ตนเองรัก และเรียนอย่างมีความสุข
ห้องเรียนส่งเสริมศักยภาพกีฬาฟุตบอล โรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาพัฒนาการอุบลราชธานี เด็กนักเรียนที่นี่มีโอกาสพัฒนาเป็นนักกีฬาอาชีพสูงกว่าที่อื่น เพราะโรงเรียนได้ทำ เอ็ม โอ ยู ร่วมกับสโมสรอุบลโคนพัฒน์ เอฟ ซี เพื่อรับรองนักเรียนโดยตรง โดยจะเริ่มปูพื้นฐานตั้งแต่ทักษะการเล่นฟุตบอลที่ถูกต้อง การจัดระเบียบร่างกาย รวมทั้งพัฒนาทางด้านบุคลิกภาพของตัวนักเรียนเอง ให้เขามีคุณภาพที่จะไปต่อยอดสำหรับการเป็นนักฟุตบอลอาชีพในอนาคต และเป็นการเสริมสร้างศักยภาพของนักเรียน ผมจึงได้คิดนวัตกรรมการฝึกความคล่องแคล่วว่องไวให้กับนักเรียน ชื่อ Super Agility เพื่อช่วยส่งเสริมการเคลื่อนที่เพื่อนำไปสู่การเล่นฟุตบอลในสถานการณ์จริง
คุณครูพรประสิทธิ์โสวรรณาได้พัฒนานวัตกรรมที่ส่งเสริมพหุปัญญา โดยพัฒนานวัตกรรม Super Agility ซึ่งเป็นการวิจัยเรื่องการฝึกความคล่องแคล่วว่องไวสำหรับนักเรียนห้องเรียนส่งเสริมศักยภาพกีฬาฟุตบอล โดยเน้นพัฒนาความสามารถในการเลี้ยงลูกฟุตบอลของนักเรียน ซึ่งเป็น Soft Power ในการส่งเสริมพหุปัญญาด้านการเคลื่อนไหว ผนวกกับด้านตรรกศาสตร์ คณิตศาสตร์ โดยการนำโจทย์คณิตศาสตร์ให้นักเรียนได้คิดพร้อมเคลื่อนไหวไปตามช่องหมายเลขที่สอดคล้องกับโจทย์ ผลที่เกิดขึ้นทำให้นักเรียนมีความสามารถในการเคลื่อนไหวและเลี้ยงลูกฟุตบอลไปในทิศทางต่างๆได้อย่างเร็วขึ้น รวมไปถึงมีความสามารถในการคำนวณที่แม่นยำมากยิ่งขึ้น และได้ส่งเสริมพหุปัญญาด้านมนุษยสัมพันธ์ เพื่อให้นักเรียนฟุตบอลสามารถร่วมมือเพื่อเป็นส่วนหนึ่งของทีม และสื่อสารอย่างมีประสิทธิภาพ เป็นได้ทั้งผู้นำและผู้ตาม คุณครูพรประสิทธิ์โสวรรณา เป็นผู้ที่มีจิตวิญญาณความเป็นครู รักในการสอน ส่งเสริมทักษะการใช้ชีวิต ส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรม อุทิศตนเพื่อการศึกษา อุทิศเวลาดูแลนักเรียนพักนอนห้องเรียนฟุตบอล โดยกิจวัตรประจำวันของครูตุ๋ยมีดังนี้เวลา ห้านาฬิกาสามสิบนาทีถึง หกนาฬิกาสามสิบนาทีฝึกซ้อมนักเรียนกีฬาฟุตบอลในช่วงเช้า เวลา เจ็ดนาฬิกาถึง แปดนาฬิกาสามสิบนาทีปฏิบัติหน้าที่งานจราจรอำนวยความสะดวกในการเดินทางมาโรงเรียนของผู้เรียน เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบหกนาฬิกาปฏิบัติหน้าที่งานสอนและงานพิเศษอื่นๆที่ได้รับมอบหมายจากทางโรงเรียน ครูตุ๋ยสอนรายวิชาสุขศึกษาและพละศึกษา ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่สองและสาม ปฏิบัติหน้าที่ผู้กำกับนักศึกษาวิชาทหาร เสริมสร้างระเบียบวินัยให้แก่นักเรียน เวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีฝึกซ้อมนักเรียนกีฬาฟุตบอลในช่วงเย็น เวลา สิบเก้านาฬิกาถึง ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาทีประกอบอาหารและดูแลนักเรียนหลังกิจกรรมฝึกซ้อมฟุตบอลเสร็จสิ้น เวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาถึง ยี่สิบสองนาฬิกานำนักเรียนสวดมนต์ไหว้พระและให้ข้อคิดประจำวันก่อนเข้านอน นอกจากการปฏิบัติหน้าที่เป็นครูแล้ว คุณครูพรประสิทธิ์ยังคงทำหน้าที่เป็นทั้งหมอดูแลรักษานักเรียนยามเจ็บป่วย เป็นทั้งพ่อคนที่สองที่คอยดูแลเรื่องการบ้านการกิน และการพักอาศัยให้อยู่เย็นเป็นสุข และยังเป็นหมอผีคุ้มครองป้องกันนักเรียนให้พ้นภัยจากอันตรายทั้งปวง ดำเนินชีวิตวนลูปเช่นนี้ตลอด หนึ่งพันสี่ร้อยหกสิบ วันหรือ สี่ ปี ผลที่เกิดจากนวัตกรรมและการปฏิบัติงานของคุณครูพรประสิทธิ์โสวรรณา ผลที่เกิดจากการพัฒนานวัตกรรมและการปฏิบัติงานของคุณครูพรประสิทธิ์โสวรรณา ด้านการแข่งขัน ได้รับรางวัลเหรียญทองการประกวดสื่อและนวัตกรรมการเรียนรู้เพื่อส่งเสริมการจัดการเรียนรู้ผ่านเทคโนโลยีสารสนเทศ โครงการพัฒนาบุคลากรโรงเรียนในเครือเตรียมอุดมศึกษาพัฒนาการสู่ความเป็นเลิศครั้งที่ เจ็ด โดยสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน รางวัลชนะเลิศการแข่งขันฟุตบอลศรีเมืองคัพครั้งที่ หนึ่ง รุ่นอายุไม่เกิน สิบห้า ปี รางวัลชนะเลิศการแข่งขันกีฬาฟุตบอลปทุมราชซุปเปอร์คัพครั้งที่ สาม รุ่นอายุไม่เกิน สิบหก ปี รางวัลชนะเลิศการแข่งขันฟุตบอลรายการจตุรมิตร สศิวรักษ์คัพครั้งที่ หนึ่ง รุ่นอายุไม่เกิน สิบสี่ ปี รางวัลรองชนะเลิศอันดับสอง รอบคัดเลือกตัวแทนจังหวัดอุบลราชธานี การแข่งขันกีฬานักเรียนนักศึกษาแห่งชาติ ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า รุ่นอายุไม่เกิน สิบแปด ปี รางวัลรองชนะเลิศอันดับสอง การแข่งขันฟุตบอลนาสงคัพครั้งที่ สามสิบ นักเรียนทีมชาติไทย เด็กชายชัยพรเกตเจริญคุณ ห้องเรียนส่งเสริมศักยภาพฟุตบอล ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สองทับสี่ ผ่านการคัดตัวนักกีฬาฟุตบอลระดับภาคอีสาน ในการคัดนักกีฬาทีมชาติไทย รุ่นอายุไม่เกิน สิบสาม ปี และได้ส่งเสริมซอฟต์พาวเวอร์ด้านนวัตกรรม โดยฝึกซ้อมและนำนักเรียนเข้าแข่งขันรายการทักษะพื้นฐานด้านกีฬามวยสากลสมัครเล่น ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงสาม รางวัลระดับเหรียญทอง การแข่งขันศิลปหัตถกรรมนักเรียนระดับชาติครั้งที่ เจ็ดสิบ ด้านผลการเรียนของผู้เรียน นักเรียนห้องเรียนฟุตบอลทุกคนมีผลการเรียนดี ไม่มีศูนย์รอ มส มผ มีความประพฤติดี เป็นที่ชื่นชมของครูผู้ปกครองและนักเรียนโดยทั่วไป ด้านจิตอาสา ได้นำนักเรียนห้องเรียนฟุตบอลช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัย ในโครงการเตรียมพัฒน์อุบลอาสาปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นำนักศึกษาวิชาทหารช่วยเหลืองานในชุมชนตามวาระและโอกาสต่างๆ เป็นหัวหน้างานจราจร ปฏิบัติงานอำนวยความสะดวกในการเดินทางมาโรงเรียนของนักเรียน รวมไปถึงการจัดอบรมด้านความปลอดภัยในการใช้รถใช้ถนนในสถานศึกษา เพื่อให้นักเรียนสามารถเดินทางได้อย่างปลอดภัย จากการปฏิบัติหน้าที่อำนวยการจราจร ทำให้ได้รับคัดเลือกจากบริษัทบริสโตน ภายใต้โครงการถนนปลอดภัย Bridgestone Global Road Safety Project แห่งประเทศไทย ให้เป็นโรงเรียนความปลอดภัยประจำจังหวัดอุบลราชธานี จากความมุ่งมั่นและความตั้งใจเพื่อพัฒนาผู้เรียน รวมไปถึงการปฏิบัติงานทั้งภายในและภายนอกสถานศึกษา จนทำให้เกิดผลงานอันที่ประจักษ์ ซึ่งเป็นประโยชน์ต่อผู้เรียนและชุมชน คุณครูพรประสิทธิ์โสวรรณา เพชรน้ำหนึ่งของวงการศึกษา สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาอุบลราชธานีอำนาจเจริญ